งั้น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  งั้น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 ต้องเอาให้สุดละคืนนี้ หลบไปหลบไปไว้แล้วจะเกิดอืมแสงแม่ง เฮ้ยเสียงน่ามันจะไกลเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะนะเงาดำๆเนาะ เฮ้ย เออเออเออจ้าตำรวจนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 อยู่ตรงนั้นอ่ะโอ้ยเกือบเบรกไม่ทัน
เฮ้ยดูนี่ดูนี่หน้าคนคนว่ะเอานี่ปืดเองมาทำอะไรทั้งนอกกำข้างกำคืนวะเนี่ยฮะรู้ไหมว่ากำข้างกำคืนอย่างเงี้ยมันอันตรายนะขับรถเร็วๆเนี่ย
ว้าวว้าวว้าวว้าย เอ้ยจ้าแล้วจ้ามาทำอะไรกันครับกลางคืนเปิดตกใจหมด
ตกตรงตกใจอะไรของเองวะหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ไหนแล้วหมวกกันน็อกเนี่ย
เอ๊ะเหมือนสงสัยจะลืมเอามานะจ้า
เนี่ยทะเบียนก็ไม่ติดนะเนี่ยโทษปรับ สองพัน กว่าบาทนะบอกไว้ก่อน
เออเดี๋ยวนำมาติดครับจ้า
เองรู้ไหมว่าการขับรถเร็วตอนกลางคืนเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะโดยเฉพาะการไม่ใส่หมวกกันน็อกอะถ้าเกิดเองไปชนเสาไฟฟ้าเข้าอะ พ่อแม่เองจะเสียใจขนาดไหนถ้าเกิดเองตายนะ ถ้าเองยังไม่สลดแล้วก็จะมีคลิปตัวอย่างให้ดูอะ มันเป็นคลิปอุบัติเหตุเหมือนกับเองมากเลยไม่ติดป้ายทะเบียนไม่ใส่หมวกกันน็อกนะสภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ยเอาไปดูซะ
วัยรุ่น ขี่ไปแบบนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยมอบไปอย่างนี้ค่ะ มอบไปอย่างนี้นี่เป็นถนนลำปลายมาศบุรีรัมย์นะคะ
เออดูเหมือนจะคุมรถไม่อยู่นะนะโอ๊ย โอ๊ยยิงข้ามถนนไปซะแล้ว
จุดจบสายหมอบ
อ่ะ เฮ้ย โอ้โหสภาพกิ่งเป็นลูกขนุนเลย
เอ้ยไม่ต้องห่วงกิ่งเป็นลูกขนุนหรอกนะ เอานี่ไปหมวกกันน็อก ใส่กลับบ้านแล้วขับดีๆซะล่ะ
อาฮืออาฮือจ้าคราวหน้าผมจะระวังระวังให้ดีกว่านี้ฮือฮือบายนะจ้างั้นงั้นงั้น
เอาเฮ้ยไอ้นี่